สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง jujutsu kaisen หรือว่ามหาเวทผนึกมารกันนะครับและสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงอุราอุเมะอีกหนึ่งตัวละครสำคัญในมหาเวทผนึกมารนะครับเพราะว่าเป็นตัวละครที่ปรากฏออกมาตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นของมหาเวทผนึกมารแล้วก็สร้างความสงสัยให้กับเราคนอ่านนะครับว่าสรุปแล้วตัวละครนี้เป็นใครกันแน่เพราะว่าดูเหมือนจะสนิทสนมกับสุคุนะแล้วก็มาร่วมมือกับเคนจาคุก็เดี๋ยวในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงประวัติข้อมูลแล้วก็ความสามารถต่างๆของอุราอุเมะที่ได้มีการปรากฏออกมาภายในเนื้อเรื่องนะครับโดยอุราอุเมะเนี่ยเป็นมนุษย์แต่นี้ไม่ชัวร์นะเพราะว่าในเรื่องมันไม่ได้มีการยืนยันว่าสรุปแล้วอุราอุเมะเป็นมนุษย์หรือว่าเป็นวิญญาณคำสาปแต่ว่าในแฟนดอมเนี่ยเขียนว่าเป็นมนุษย์ผมก็ขอยึดตามในแฟนดอมไปก่อนนะว่าเป็นมนุษย์นะครับผมส่วนอายุเนี่ยก็พันปีบวกๆเพราะว่าอุราอุเมะอยู่มาตั้งแต่ในยุคสมัยเดียวกันกับสุคุนะในยุคสมัยเฮอันนั่นเองเป็นเหมือนข้ารับใช้เป็นเสมียนอะไรประมาณนี้ให้กับสุคุนะนะครับแล้วก็เพศเนี่ยอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าอุราอุเมะเป็นเพศอะไรเพราะว่าในเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีการระบุเพศของอุราอุเมะออกมาชัดเจนแล้วก็บวกกับรูปลักษณ์หน้าตาของตัวละครนี้เนี่ยมันจะเหมือนตัวละครผู้หญิงนะครับก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้แต่ว่าอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าอย่างในตอนที่อาจารย์โกโจเนี่ยได้ทำการจับตัวไอ้นักสาปแช่งที่มันมาปั่นป่วนตอนต่อสู้ของโตเกียวกับเกียวโตนะครับซึ่งไอ้นักสาปแช่งคนนั้นเนี่ยมันก็ได้บอกว่ามันได้รับงานมาจากไอ้เจ้าพระเด็กหัวขาวซึ่งพระเด็กหัวขาวก็คืออุราอุเมะนั่นแหละครับซึ่งคำว่าพระเนี่ยมันอาจจะใช้กับตัวละครผู้ชายหรือเปล่าหรือว่าพระสามารถใช้กับผู้หญิงได้ด้วยอันนี้ก็สามารถบอกข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งอย่างที่บอกไปว่าอุราอุเมะเป็นตัวละครเก่าแก่ยุคพันปีบวกๆนะครับในสมัยที่อุราอุเมะอยู่กับสุคุนะเนี่ยเท่าที่เราเห็นในภาพในมังงะที่แสดงให้เราเห็นนะครับก็คือจะเป็นเหมือนคนที่คอยยืนอยู่ข้างๆสุคุนะเป็นเหมือนข้ารับใช้ข้างกายให้กับสุคุนะแล้วสุคุนะเนี่ยก็จะไว้ใจในตัวอุราอุเมะมากๆซึ่งอุราอุเมะเนี่ยจะมีความซิมความแบบหึงหวงสุคุนะมากๆผู้หญิงคนไหนเข้ามาใกล้สุคุนะคือจะฆ่าให้ได้นะครับผมใครพูดไม่ดีใส่สุคุนะก็โกรธก็โมโหแทนสุคุนะเพราะว่าอุราอุเมะเนี่ยมองสุคุนะเหมือนเป็นแบบพระเจ้าเป็นเหมือนเทพอะไรประมาณนี้เลยขนาดอาจารย์โกโจของเราเนี่ยไปปากดีใส่สุคุนะอุราอุเมะเนี่ยยังพุ่งเข้าหาจะโจมตีโกโจนะครับแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้อยู่แล้วนะครับก็โดนอาจารย์โกโจเนี่ยต่อยสวนกลับไปทีนึงเลือดกบปากเลยโดยเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยอุราอุเมะก็ได้มีโอกาสไปตีกับโยโรสุครั้งหนึ่งนะครับผมก็คือในตอนนั้นสุคุนะเนี่ยมันได้ไปเยือนหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะครับเหมือนจะไปกินของเส้นของเขาฟรีเนาะเพราะหมู่บ้านนั้นเนี่ยเหมือนจะทำพิธีกรรมอะไรบางอย่างเกี่ยวกับการปลูกข้าวในหมู่บ้านนะครับสุคุนะเนี่ยก็ไปเหมือนเป็นสิริมงคลจะไปกินของไหว้เจ้าอะไรประมาณนี้แล้วโยโรสุเนี่ยก็เป็นคนที่อยู่ในหมู่บ้านแถวนั้นนะครับซึ่งโยโรสุเนี่ยเมื่อได้เจอกับสุคุนะโยโรสุก็สัมผัสได้ถึงความแข็งแกร่งของสุคุนะนะครับอยากจะเป็นเมียของสุคุนะโยโรสุเนี่ยก็เลยได้วิ่งแก้ผ้าไปกอดสุคุนะแต่อุราอุเมะเนี่ยยืนอยู่ตรงนั้นพอดีเลยทำให้อุราอุเมะฉุนม มากๆนะครับพยายามจะโจมตีฆ่าโยโรสุแต่โยโรสุก็สามารถหลบมาได้และทั้งคู่เนี่ยก็ได้มีการถกเถียงกันแย่งสุคุนะนะครับโยโรสุเนี่ยบอกว่าแกเนี่ยไปตายซะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปยืนตรงนั้นแทนแกเองจนสุดท้ายสุคุนะเนี่ยก็เลยได้จัดการฆ่าโยโรสุไปโดยอุราอุเมะเป็นตัวละครพันกว่าปีก่อนยุคเดียวกันกับสุคุนะใช่ไหมครับซึ่งดูจากรูปลักษณ์ภายนอกของอุราอุเมะแล้วเนี่ยที่แบบมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ในสมัยพันกว่าปีก่อนจนถึงปัจจุบันเนี่ยเลยคาดว่าอุราอุเมะอาจจะไม่เคยตายมาก่อนเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับอาจจะไม่ได้เป็นตัวละครที่กลับชาติมาเกิดโดยเคนจาคุชุบชีวิตกลับมาแต่ว่าเป็นตัวละครที่อยู่มาตั้งแต่ในยุคนั้นแล้วแล้วก็อยู่จนมาถึงปัจจุบันตรงนี้เราก็ต้องรอเนื้อเรื่องเปิดเผยว่าอุราอุเมะเคยตายมาก่อนหรือเปล่าหรืออุราอุเมะเนี่ยไม่ใช่มนุษย์อาจจะเป็นวิญญาณคำสาปก็เป็นไปได้ซึ่งอุราอุเมะมีชีวิตอยู่มาแล้วก็มาร่วมมือกับเคนจาคุในการทำแผนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นช่วยเคนจาคุในการผนึกโกโจช่วยหาโกคุมงเคียวไปร่วมมือกับพวกวิญญาณคำสาปมาฮิโตะอะไรต่างๆเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลที่อุราอุเมะทำเนี่ยครับก็เพื่อคืนชีพสุคุนะซึ่งดูเหมือนว่าก่อนที่สุคุนะจะกลายเป็นวัตถุต้องสาปเนี่ยคือสุคุนะน่าจะมอบหมายงานให้กับอุราอุเมะไปทำนะครับเพราะว่าอุราอุเมะเนี่ยก็มีภารกิจที่ต้องทำให้กับสุคุนะหลังจากที่สุคุนะได้กายเนื้อกลับมาแล้วก็คือพิธีกรรมอาบน้ำนั่นเองซึ่งพิธีกรรมอาบน้ำเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนพิธีกรรมสะกดจิตของคนที่สุคุนะเข้าไปยึดร่างให้ลงไปหลับไหลอยู่ในห้วงลึกของจิตใจหรือว่าเป็นพิธีกรรมยึดร่างอะไรประมาณนี้อุราอุเมะเนี่ยก็เตรียมพิธีกรรมนี้ให้กับสุคุนะนะครับมันน่าจะเป็นพิธีกรรมที่สุคุนะมอบหมายงานให้อุราอุเมะเนี่ยมาจัดเตรียมรอรับสุคุนะหลังจากที่สุคุนะได้กายเนื้อมาแล้วซึ่งปัจจุบันสุคุนะก็ได้กายเนื้อมาน่าจะเกือบ 100% แล้วก็คือร่างของเมงูมินั่นเองนะครับบทบาทของอุราอุเมะภายในเรื่องก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับก็คือรอสุคุนะคืนชีพหาวิธีการคืนชีพให้กับสุคุนะโดยการไปร่วมมือกับเคนจาคุนะครับซึ่งความสัมพันธ์ของอุราอุเมะกับเคนจาคุเนี่ยก็ไม่ค่อยดูเหมือนสนิทอะไรกันมากนะเพราะว่าอุราอุเมะเนี่ยก็ไม่ได้แบบเชื่อใจเคารพยำเกรงอะไรนะครับเพราะว่าอุราอุเมะเนี่ยเชื่อใจแล้วก็เคารพแค่สุคุนะคนเดียวเท่านั้นโอเคครับต่อมาเราก็จะมาดูที่ด้านพลังความสามารถต่างๆของอุราอุเมะกันบ้างนะครับโดยอุราอุเมะเนี่ยเป็นนักคุณไสยยุคเก่าแก่โบราณใช่ไหมดังนั้นอุราอุเมะก็จะมีความชำนาญในการใช้คุณไสยเทคนิคต่างๆมากกว่านักคุณไสยในยุคปัจจุบันนะครับซึ่งอุราอุเมะเนี่ยค่อนข้างจะชำนาญการใช้เทคนิคคุณไสยแล้วก็มีพลังงานคุณไสยที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในระดับหนึ่งนะครับสามารถเอาพลังงานคุณไสยมาเสริมแกร่งให้กับตัวเองแล้วก็ต่อสู้ต่อยคู่ต่อสู้หรือว่าป้องกันการโจมตีของคู่ต่อสู้โดยใช้แค่มือเปล่าๆกับการเสริมแกร่งด้วยไสยเวทนะครับอย่างตอนที่โชโซโจมตีมาก็สามารถใช้มือปัดป้องกันโจมตีได้นะครับผมส่วนอาคมตามกำเนิดของอุราอุเมะก็จะเป็นน้ำแข็งจะเป็นการสร้างน้ำแข็งออกมาสามารถใช้ได้ทั้งโจมตีแล้วก็ป้องกันโดยท่าโจมตีของอุราอุเมะที่ได้มีการใช้ออกมาให้เราได้เห็นเนี่ยท่าแรกก็จะเป็นท่าชิโมนางินะครับโดยท่านี้เนี่ยมันจะเป็นการปล่อยเหมือนเป็นเยือกน้ำแข็งออกมาจากทางปากแล้วก็ไปโจมตีใส่คู่ต่อสู้นะครับเป็นเหมือนการพ่นไอน้ำแข็งออกมาแล้วก็ปล่อยไปโจมตี ซึ่งความสามารถเนี่ยก็คือมันจะเป็นการชะงักการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมีร่างกายที่เย็นขึ้นอย่างเฉียบพลันจนไม่สามารถขยับร่างกายได้แล้วก็มีน้ำแข็งเกาะเต็มตัวไปหมดนะครับซึ่งจากคำพูดของคุซาคาเบะเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าถ้าเกิดขยับตัวแม้แต่นิดเดียวมีหวังร่างกายเนี่ยแตกเป็นเสี่ยงๆแน่เพราะว่าร่างกายมันแข็งไปหมดแล้วซึ่งท่าโจมตีนี้มันเป็นท่าที่เหมาะกับการโจมตีคู่ต่อสู้ที่อยู่กันเป็นกลุ่มเพราะว่ามันสามารถทำให้คู่ต่อสู้ที่อยู่เป็นกลุ่มเนี่ยหยุดชะงักไปได้อย่างตอนที่อุราอุเมะใช้ต่อสู้กับพวกโชโซยูจิแล้วก็พวกพระเอกที่ต่อสู้กับเคนจาคุอยู่นะครับอุราอุเมะเนี่ยก็โผล่มาแล้วก็ได้ใช้ท่านี้โจมตีสกัดพวกพระเอกนะครับจนทำให้ทุกคนเนี่ยไม่สามารถขยับตัวได้เลยก็ถือว่าเป็นอีกท่าที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วก็สามารถใช้โจมตีวงกว้างได้ท่าต่อมาก็จะเป็นท่าโชกุบาคุซึ่งท่านี้เนี่ยครับมันจะเป็นการสร้างเหมือนเป็นป้อมปราการน้ำแข็งขึ้นมารอบๆตัวเองนะครับแล้วเมื่ออุราอุเมะเอามือแตะพื้นเนี่ยน้ำแข็งมันก็จะทำการโจมตีไปใส่คู่ต่อสู้เมื่อคู่ต่อสู้เนี่ยโดนน้ำแข็งคู่ต่อสู้ก็จะโดนน้ำแข็งล็อกตัวเอาไว้นะครับแล้วจากนั้นมันก็จะมีน้ำแข็งที่มันค่อนข้างแหลมคมเนี่ยตกลงมาจากฟ้าเพื่อทิ่มแทงใส่คู่ต่อสู้นั่นเองซึ่งถือว่าเป็นท่าที่รุนแรงมากๆเพราะว่ามันสามารถใช้ฆ่าคู่ต่อสู้ได้เป็นแบบหมู่คณะเลยอย่างตอนที่อุราอุเมะใช้เนี่ยคือพวกยูจิคิดว่าตายแล้วนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้ยูกิสึคุโมะเข้ามาช่วยในตอนนั้นเนี่ยคือแบบน่าจะไม่มีใครรอดแล้วน่าจะมีแค่ยูจิที่รอดเพราะว่าอุราอุเมะเนี่ยยังต้องรักษาร่างกายยูจิเอาไว้แต่ว่าทุกคนเนี่ยอุราอุเมะกะฆ่าจริงๆซึ่งอุราอุเมะเนี่ยยังสามารถใช้ไสยเวทย้อนกลับหรือว่าอาคมย้อนกลับในการรักษาบาดแผลจากการต่อสู้ได้ด้วยนะครับอย่างตอนที่โจโซได้ทำการยิงเลือดใส่มือของอุราอุเมะอุราอุเมะเนี่ยก็สามารถรักษากลับมาได้อย่างรวดเร็วนะครับซึ่งคุซาคาเบะเนี่ยก็ได้มีการบอกว่าการรักษารวดเร็วระดับเนี่ยคือแบบมันไม่ใช่ระดับธรรมดาแล้วมันค่อนข้างจะเป็นระดับที่สุดยอดเลยซึ่งความสามารถของอุราอุเมะเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับผมซึ่งดูจากความสามารถโดยรวมของอุราอุเมะก็น่าจะอยู่ในระดับพิเศษนั่นเองก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดของอุราอุเมะที่ได้มีการปรากฏออกมาในมหาเวทผนึกมารก็ถือว่ายังไม่ได้มีอะไรเยอะมากเพราะว่าบทก็ไม่ได้เยอะนะครับออกมาทีเนี่ยก็พูดถึงแต่สุคุนะพอตอนนี้สุคุนะเป็นอิสระแล้วอุราอุเมะเนี่ยก็แทบจะไม่ต้องทำอะไรแล้วแค่แบบคอยสนับสนุนสุคุนะอะไรประมาณนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำข้อมูลตัวไหนของมหาเวทผนึกมารอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันที่ด้านล่างได้นะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ